สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการจุฬาวิจัยครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทุกเช้าวันเสาร์นะครับ กับการนำเสนองานวิจัยภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็มีการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ โดยผมยศพรพยุงสุวรรณก็รับหน้าที่ในการดำเนินรายการ วันนี้เป็นความต่อเนื่องเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่สถาบันการขนส่งจุฬาได้มานำเสนอครับ เรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรม การผลิตรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในประเทศไทย เรามีวิทยากรทั้ง 3 ท่านนะครับ ได้มานำเสนอว่าในมุมมองทั้งทางวิชาการ มุมมองของฝ่ายที่เป็นผู้ปฏิบัติมองอย่างไร กับการสร้างอุตสาหกรรมประกอบรถไฟฟ้าขึ้นในประเทศไทย เป็นไปได้มากน้อย เป็นไปได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ระดับความสามารถทางด้านเทคนิคด้านวิศวกรรมรถไฟฟ้าของประเทศไทย เรื่องของวิศวกรช่างฝีมือไทยเนี่ยไว้ใจได้หรือไม่ แล้วก็จะสามารถทำงานในลักษณะนี้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็พอมองเห็นภาพได้ทราบไปอย่างคร่าวๆแล้ว รวมไปถึงทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ก็ได้ฉายภาพนะครับ เรื่องของแนวนโยบายเกี่ยวกับอุตสาหกรรมผลิตรถไฟฟ้า ก็อย่างคร่าวๆวันนี้เดี๋ยวจะมาติดตามกันต่อครับ เช่นเดิมครับ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้ง 3 ท่านของเรามาร่วมรายการในวันนี้ครับ ท่านแรกนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประ mual สุธีจารุวัฒนะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันการขนส่งจุฬาครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คุณอิทธิชัยปัทมศิริวัฒน์นะครับ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ สำนักนโยบายอุตสาหกรรมรายสาขา สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม สวัสดีครับคุณอิทธิชัยครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านสุดท้ายครับ คุณทินใจงามเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านระบบไฟฟ้าและเครื่องกล โครงการระบบขนส่งทางรถไฟขนส่งมวลชนนะครับ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ครับ มาร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับคุณทินครับ
สวัสดีครับ
ทั้ง3ท่านนะครับมาร่วมรายการครับ เรียกว่ามานำเสนอภาพนี้ฉายภาพนี้ให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอไปที่ทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมกับแนวนโยบายครับ เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพกว้างที่คุณอิทธิชัยได้บอกไปเมื่อครั้งที่แล้วว่ามันเป็นโอกาสของเรา เมื่อเป็นโอกาสอย่างนี้แล้วครับ แนวนโยบายเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยอย่างไรครับ
ขอ ทวนย้อนไปนิดนะครับจากคราวที่แล้วหลังจากที่เราคุยกับทางภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ
ครับ
เราก็ได้มีการเชิญทางบริษัทที่ผลิตรถไฟฟ้านะครับ มาคุยกันนะครับเพื่อจะดูท่าทีว่า ท่านเห็นเป็นยังไงนะครับ ผมว่าเป็นที่น่ายินดีนะครับว่า ทุกท่านนะครับได้เข้ามาให้ความเห็นนะก็ท่านได้ให้ความสนใจและเห็นถึงโอกาสของประเทศไทยนะครับอันนี้ สิ่งที่จะต้องเดินต่อไปก็คือว่าการที่เราจะสร้างอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมาเราต้องวางนโยบายมีองค์ประกอบของนโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการลงทุนจะมีการสนับสนุนอย่างไรนะครับการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่า
ครับ
เรื่องการพัฒนาคนนะครับก็เลยเป็นที่มาของ ทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมในฐานะที่เป็นหน่วยงานวิชาการที่จะนำเสนอนโยบายต่อกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็เลยจัดทำโครงการศึกษาวิจัยขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าขึ้นในประเทศไทย
ครับ
โดย ในขอบเขตของการศึกษาของเราเนี่ยเราต้องการที่จะหาคำตอบนะครับอย่างเมื่อกี้อย่างถ้าท่านจำได้จากคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดกันในเรื่องของ อะไรเราทำได้บ้างเราทำได้มากน้อยขนาดไหนเราทำไหวไหมอะไรเรายังทำไม่ได้ต้องทิ้งช่วงเวลาให้มีการเรียนรู้
อืมครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีการวางระบบนะครับว่าณในขณะนี้ศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยนะครับทั้งอุตสาหกรรมไทย ทั้งตัว โรงงานที่จะเป็นโรงงานประกอบหรือว่าจะเป็นโรงงานผู้ผลิตชิ้นส่วนเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างในแต่ละส่วนนะครับจะเป็นตัวถังนะครับจะเป็น
อืม
เรื่องของการตกแต่งภายในหรือว่าเป็นเรื่อง อุปกรณ์อย่างเช่นเราอาจจะพูดถึงเรื่องแคร่
อืมครับ
นี่อาจจะเป็นเรื่องระยะยาวนะครับซึ่ง
ครับ
ตรงนี้ก็คงต้องมองถึงเรื่องโอกาสและข้อจำกัดนะครับจุดเด่นจุดด้อยของเรานะครับก็เลยเป็นที่มาของ โครงการศึกษา แนวนโยบายทางด้านอุตสาหกรรมรถไฟฟ้านะครับอันนี้แนวนโยบายที่เราวางที่เราดูเนี่ยนะครับคือนอกจากจะดูทางด้านแรกสุดเนี่ยครับต้องไปดูอย่างที่บอกนะทำไหวแค่ไหนมันคือการ
ครับ อืม
ดูในเชิงวิศวกรรม
ครับ
นะครับดูเชิงวิศวกรรมว่าอะไร ควรจะทำอะไรไม่อะไรที่ยังต้องรอไว้ก่อนอันนี้ในประเด็นที่2ดูในเรื่องของความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
อันนี้อยากจะเรียนนิดนึงความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยเราคงไม่ได้มองในแค่ว่า มาลงทุนตั้งโรงงาน ประกอบรถไฟฟ้าแล้วจะได้กำไรหรือเปล่าเราคงไม่ได้ดูแค่นี้นะครับ
อืม
คือเบื้องต้นเนี่ยครับผมให้ข้อมูลเสริมนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ถ้าเราไปตรวจสอบว่าในแต่ละประเทศต่างๆในโลกที่มีการใช้รถไฟฟ้า ประเทศที่มีการใช้รถไฟฟ้าต้องยอมรับว่ารถไฟฟ้าเป็นระบบขนาดใหญ่ซึ่งไม่สามารถลงทุนกันง่ายๆ
ครับ
ใครอยากทำก็ทำก็ต้องเป็นโครงการซึ่งภาครัฐต้องให้การสนับสนุนในการติดตั้งตัวระบบ
อืม ครับ
ถ้าเป็นใต้ดินก็แปลว่าก็ต้องมีการปิดถนนขุดกันอย่างที่เราเคยเห็นกันในกรุงเทพมหานคร
อืมครับๆครับ
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าแบบยกระดับเหมือนที่รถ
อืม
BTS ทำก็แปลว่าก็ต้องมีเสาตอม่ออย่างที่เราเห็น
ครับ
อะไรแบบนั้นนะครับ ระบบรถไฟฟ้าพวกนี้ในหลายประเทศ ในมุมของการดำเนินการ ขาดทุนซะเยอะ
โอ้ฮะเพราะอะไรฮะ
ในแง่ของผู้ประกอบการ เพราะว่า มันมูลค่ามันสูง แล้วก็กว่าที่ระยะเวลาในการคืนทุนถ้ามองที่ตัวเม็ดเงินนะครับมันใช้เวลายาวนาน
ครับ อืมๆครับๆ
ค่า maintenance cost ก็มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษามี
อืมครับ
แต่ว่าถามว่าในหลายประเทศทำไปเพื่ออะไร มันเป็นบริการสาธารณะที่ภาครัฐจะต้องให้การสนับสนุนนะครับ
ครับ
เพราะงั้น ถ้าเรามองในมิติว่าหนึ่งในเรื่องของการดำเนินธุรกิจรถไฟฟ้า มันขาดทุนแน่ๆแต่ควรมีเพราะว่ามันเป็นการทำเขาเรียกอะไรเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ชีวิตของประชาชนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในประเทศอยู่ในเมืองเนี่ยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก
ครับ อืม ครับ
ลดความเครียด
อืม
ลดค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะตามมาซึ่งแปลว่าอันนี้กรณีแบบนี้แปลว่ารัฐก็ต้องเข้ามาช่วยสนับสนุน
ครับ
ทีนี้ในมุมนั้นคือในมุมที่1ในมุมของในแง่ของการใช้งาน ทีนี้พอเรามองว่าถ้าต้องการจะสนับสนุนให้มีการผลิตตัวรถไฟฟ้านี่เป็นขั้นที่2นะครับผลิตตัวรถไฟฟ้าประกอบชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยตามมา
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องซึ่งต้องไปอ้างอิงกับทางฝ่ายภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเขาเป็นเจ้าของธุรกิจในการที่จะผลิตชิ้นส่วน แล้วก็ส่งต่อให้กับทางภาคผู้ใช้งานนำไปประกอบใช้ เพราะงั้นเวลาที่เรามาศึกษาเรื่องพวกนี้ก็เบื้องต้นก็คงต้องมาดูว่าเมื่อต้องการจะแปลไอ้ชิ้นส่วนเหล่านี้จากบริการของภาครัฐ ไปสู่ภาคอุตสาหกรรม เพื่อที่จะผลิตชิ้นส่วนมาสนับสนุนการใช้งานพวกนี้ครับค่าใช้จ่ายในการลงทุน เรื่องความยากลำบากในการสร้างเทคโนโลยีเรื่องความยากลำบากในการผลิตเนี่ยมันซับซ้อนแค่ไหน
ครับ อืม
คือในมิติทางด้านเศรษฐศาสตร์ มันก็คงมีเรื่องที่ต้องไปนั่งไตร่ตรองคิดในเรื่องนี้พอสมควร
ครับ
แต่ในอีกมิติหนึ่งซึ่งมันคงละเลยไม่ได้ ซึ่งเข้าใจว่าทางสสอ ก็คงอยากจะเน้นย้ำไปที่มิติอันที่ผมกำลังจะกล่าวถึง
อืมครับ
ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับระดับเทคโนโลยีที่จะส่งเสริมให้มีการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นในประเทศ
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของ
ซึ่งเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่ทั้งในแง่ของการประกอบรถไฟฟ้าและรวมไปถึงเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนด้วยนะครับ
ใช่ครับอันนี้คือแปลว่ามันเป็นจังหวะโอกาสที่เราน่าจะใช้มันเพื่อการเรียนรู้
อืมครับๆ
แล้วก็ทำให้ระดับเทคโนโลยีโดยรวมของประเทศมันสูงขึ้น
ครับ อืมครับๆ
ทำให้การศึกษาของประชาชนในเมืองไทยสูงขึ้น
ครับ
คุณภาพชีวิตสูงขึ้น
อืม
ซึ่งเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้นะครับ ถามว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมอยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วผมมีความสุขเพิ่มมากขึ้น เราไปประเมินเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจประเมินได้ยังไง
เออใช่ครับอืมยากครับ
มันจะประเมินลำบากถูกไหมครับ เพราะงั้น เรื่องพวกนี้มันหลายเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่ง ในมุมของภาครัฐเราสนใจ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดีของประชาชนภายในประเทศ
ๆครับ อืมๆครับ
แต่เวลาที่เราประเมินเป็นมาเป็นตัวเลขเชิงเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้าง เขาเรียกอะไรฮะเป็นเรื่องค่อนข้างจะ เปราะบาง แล้วก็มีเรื่องที่สำคัญและต้องไตร่ตรองเยอะๆ ภาษาอังกฤษเรียก sensitive
ครับ
เป็นเรื่องที่
อาจารย์ครับผมขอเสริมอย่างนี้นะเมื่อกี้ที่พยายามที่จะเน้นเรื่องของว่า เราไม่ได้มองแค่โรงงานประกอบเนี่ยเพราะเวลาในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเวลาความเราดูถ้าหากว่าเราได้สร้างตัว
ใช่
supply chain ให้เกิดขึ้น
ครับ
เราโยงตัวอุตสาหกรรมนี้นะครับไปกับไอ้ตัว supply chain ที่อยู่ในอุตสาหกรรมหลายๆอย่างที่เราพูดถึงแล้วมันมีอยู่แล้วนะครับนั่นหมายถึง
อืมครับ
เวลาที่จะประเมินเนี่ยต้องประเมินผลที่ได้ที่รวมไปถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดด้วย
ครับ
นะครับซึ่งอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องผมมองอย่างนี้นะครับว่าการที่มีอุตสาหกรรมประกอบรถไฟฟ้ามันก็เป็นจุดเริ่ม
ครับ
เมื่อถ้าหากว่าเราสร้าง supply chain ให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเราได้นำพาตัวอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่อง หลายๆตัวของประเทศไทยเนี่ย
อืมๆครับๆ
เข้าไปสู่ตัวธุรกิจของรถไฟฟ้านะครับซึ่งธุรกิจรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับมันยังมีหลายๆประเทศก็กำลังขยายนะครับ
ครับครับ ครับๆครับ อืม
คือในอนาคตถ้าหากว่าเราวางนโยบายแล้วมีการสนับสนุนที่ดีเนี่ยเราสามารถที่จะมองไปถึงเรื่องของการส่งออกได้เราอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการส่งออกรถทั้งคันนะครับแต่ว่า
อืมครับๆครับ
ชิ้นส่วนผมคิดว่ามันไปได้
อืมๆ
เรากำลังฝันว่าในอนาคตอาจจะถึง
นะครับ อ่าฮะ
อะฮะ
วันที่ผมฝันนะครับเราอาจจะถึงวันที่ประเทศไทยผลิตรถไฟฟ้าส่งออกเมืองนอกอะไรแบบนั้นซึ่ง
ครับ อ้อครับๆคือจากเดิมเราเป็นผู้รับ <chuckles> ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็
เพราะว่าอาจารย์จำได้ไหมครับที่เราไปคุยกันแล้วเราก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วนะปัจจุบันเนี่ยธุรกิจของการผลิตรถไฟฟ้ามันเป็นธุรกิจเหมือนเป็น System Integrator ทุก
ประมาณนั้น
ครับ
คนเนี่ยก็คือไปช็อปไปเลือกชิ้นส่วนจากแต่ละที่แล้วก็เอามาประกอบ
ครับ
นะครับนั่นก็คือถ้าหากว่าเราสามารถจะต่อเชื่อมตัวอุตสาหกรรมต่อเนื่องบ้านเรานะครับให้เข้ากับธุรกิจตัวนี้ได้เนี่ยก็หมายถึงเป็นโอกาสของทุกอุตสาหกรรม
อืมๆครับๆ
นะครับมันเป็นจุดที่ผมคิดว่านี่แหละคือการที่จะประเมินเรื่องความคุณค่าทางเศรษฐกิจต้องประเมินทางด้านนี้ด้วยครับ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วในเชิงวิชาการเงื่อนงำของการศึกษาเรื่องนี้ มันจะย้อนกลับมาถามว่าไอ้ระบบรถไฟฟ้าที่เราเห็นว่าสะดวกสบาย แล้วก็ดูใหญ่โตอลังการเป็นใต้ดินเป็น
อืมครับๆครับ
BTS แล้วดูยิ่งใหญ่ดูซับซ้อนเนี่ย
ใช่ครับอืม
จริงๆแล้วส่วนประกอบทั้งหมดเลยที่จะร่วมกันประกอบขึ้นมาแล้วกลายเป็นระบบรถไฟฟ้าอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
จริงๆมันซับซ้อนอย่างที่ท่านผู้ฟังทั่วๆไปจะรู้สึกจริงหรือเปล่า
อืม อืมอย่างนั้นหรือไม่อาครับ
ประเด็นนี้ผมคิดว่ามันก็เลยนำมาสู่ว่าทางสสอ.กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยครับก็ได้มอบหมายให้ทางสถาบันการขนส่งร่วมเป็นพันธมิตรในการมาศึกษาในเรื่องนี้
ครับ
และเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านซึ่งในหนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงคุณทินที่มาเป็นวิทยากรในรายการในวันนี้ด้วยนะครับเพราะงั้นเบื้องต้นเนี่ยครับเพื่อให้ทางท่านผู้ฟังเนี่ยได้เห็นภาพโดยรวมว่าองค์ประกอบของระบบรถไฟฟ้ามันซับซ้อนอย่างที่เรารู้สึกหรือเปล่าเนี่ยก็ผมคิดว่าเราน่าจะลองรบกวนคุณทินลองให
ครับ วันนี้ด้วยครับ ครับ อา ครับๆเพื่อให้คุณทีนได้ฉายภาพให้เห็นนะครับว่าจริงๆที่คนไทยจะมองว่าโอ้มันยิ่งใหญ่อลังการมากมีรถไฟฟ้าทั้งบนดินคือบนลอยฟ้ากับใต้ดินเนี่ยมันโอ้โฮตื่นเต้นมากจริงๆมันเป็นความซับซ้อนอย่างนั้นหรือมันเป็นสิ่งที่คนไทยน่าจะต้องตื่นเต้นไหมครับ
้ ใช่ครับ
คือจริงๆในความรู้สึกและก็ในประสบการณ์นะครับ สมัยก่อนประเทศไทยยังไม่เคยมีรถไฟฟ้านะฮะโปรเจกต์แรกที่มีอยู่คือโครงการของรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
BTS นะครับ
ครับ
23 กิโลก็ ครั้งแรกคนไทยยังไม่มีประสบการณ์ณวันนั้นเนี่ยมาถึงณวันนี้
ครับ
เราก็ยังมองว่า รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเมื่อก่อนคนไทยก็ยังไม่รู้ว่าใต้ดินเขาวิ่งยังไง
ครับ
บางคนจะสงสัยว่าเขาจะเจาะขุดยังไงถึงจะเป็นใต้ดินเจาะไปแล้วน้ำไม่ไหลหรือไม่ซึมเหรอกรุงเทพ
<chuckles> ครับ หรือแผ่นดินจะยุบลงไปไหม <chuckles> ครับ
เป็นดินจะยุบลงไป จากวันนั้นนะฮะปี 2000 ถึง 2005 รถไฟฟ้าใต้ดินเริ่มดำเนินการก่อสร้างและก็เสร็จและก็เดินได้ทุกวันเนี่ย
ครับ
ก็คนไทยก็มองเห็นและก็เคยนั่งมาแล้วว่าใต้ดินเขาวิ่งยังไงนะครับ บางท่านก็อาจจะเคยไปเห็นต่างประเทศนั่นคือ จะอยู่บนดินหรือใต้ดินนั่นคือสรีระร่างกายส่วน
อืม
ของทางด้าน ลอยฟ้าหรือบนดินนะแต่หลักๆโครงสร้างหรืออะไรนี่จะเป็นมาตรฐานเหมือนกันนะฮะคือการออกแบบรถน่ะก็จะรวมถึงระบบรางนะฮะ
ครับ
งานของในระบบรถไฟฟ้าก็จะมีงานระบบงานโยธานะฮะ
ครับ
งานโยธาก็คือโครงสร้างทั่วไปไม่ว่าจะอยู่บนดินใต้ดินก็นั่นคือเป็นทางด้านออกแบบนะครับขึ้นอยู่ความเหมาะสมแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจทางด้าน
ครับ
financial ทางด้านเงินลงทุนนะครับแล้วก็งานระบบรางก็อย่างที่อาจารย์ pramual อธิบายเมื่อกี้นะฮะว่าก็คือรางนะฮะเป็นเหมือนรางรถไฟบ้านเราอันนั้นคือกว้าง1เมตรเป็น meter gauge แล้วก็
ครับ
เป็น standard gauge ก็เมตร43นะครับอันนั้นเป็นที่ใช้กันบ่อยๆนะฮะคือมาอันนี้ผมขอย้อนมาตัวรถเลยนะครับว่าในตัวรถเนี่ยจริงๆแล้วเรามองตัวรถน่าจะมองเหมือน
อืมครับๆ
รถบัสคันหนึ่งเพราะความกว้างของรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะฮะ
ครับ อืม
ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรครึ่งและความยาวก็จะคล้ายๆกัน เท่าๆกันความยาวของรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถหลายๆบริษัทที่ผลิตจะอยู่
ครับ
20-21 เมตรนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ กลไกและส่วนประกอบชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนหลักๆอย่างที่ เรามองเห็นนะครับท่านก็จะเห็นว่าช่วงล่างก็คือแคร่นะครับซึ่งภาษาช่างเราเรียกโบกี้
ครับ
ก็นั่นคือส่วนหนึ่งของช่วงล่างนะฮะรถในหนึ่งตู้เนี่ยจะประกอบด้วยแค่สองชุดนะครับอยู่หน้าชุดหลังชุดอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่2ส่วนของคัสซีนะฮะคัสซีก็จะเหมือนรถทั่วไปก็จะมีเหล็กยาวๆอยู่ซ้ายอยู่ขวาแล้วก็มีการเชื่อม
อืมครับ อาครับ ครับ ครับ อืมๆครับ
แล้วก็มีการ ออกแบบให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงที่จะรับกับน้ำหนักรถนะฮะซึ่งจะอยู่โดยทั่วไปจะออกแบบรถนี่ก็อยู่ประมาณ
ครับ
เพลานี่อยู่ประมาณ16 ตันนะครับ
ครับๆ
ตัวนั้นก็โครงสร้างของ คัสซีนะครับหลังจากคัสซีก็จะมีส่วนของตัวถังนะครับตัวถัง
ครับ
ก็มองให้มองง่ายๆก็คือเหมือนรถบัสตัวหนึ่งซึ่งจะประกอบ
อืม
ส่วนจะรูปร่างยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับการออกแบบของทางด้านวิศวกรและก็ทางด้าน ผู้ซื้อนะฮะว่า
ครับ
ชอบลักษณะไหนนะครับตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักก็มองก็คือ
อืมครับๆ
ถ้ามองโดยทั่วไป มีหลายๆบริษัทที่บ้านเราเนี่ยสามารถที่จะประกอบตัวนี้ได้เลยนะฮะที่มองเห็นนะฮะศักยภาพประกอบได้เลยนะครับ
ครับ อืมครับๆ
และส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ คอนโซลนะฮะห้องคนขับ ซึ่งห้องคนขับก็จะมี ทั้งฮาร์ดแวร์ อันนี้ฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับฮาร์ดแวร์ก็จะมีพวก
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ควบคุม แล้วก็มีพวก มิเตอร์เกจพวกตัววัดต่างๆ
ครับ
หรือตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ อาจจะเซ็นเซอร์วัดรอบนะฮะแล้วก็มิเตอร์มองให้มองเหมือนรถเก๋งคันหนึ่งนะครับ
อืมครับๆ
การที่จะมิเตอร์จะขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบสมัยเก่าที่ว่าใช้ระบบธรรมดา
ครับ
อันหลังๆมาจะเป็นใช้ระบบดิจิตอลเป็นตัวเลขขึ้น ตัวนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญก็คือว่า
ครับ
จะคล้ายๆกัน การออกแบบก็จะส่งมาจากล้อจากเพลาว่าจะวัดรอบตรงนั้นห้อง control นะฮะห้องคอนโซล บางชิ้นส่วนในมุมมองผมนะครับ เราอาจจะ การลงทุนที่จะผลิตชิ้นส่วนนั้นคงอาจ จะใช้เงินหรือว่าอาจจะต้องไปขอซื้อมาก่อน
อืมครับ
เพราะว่าชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนซึ่งจะลงทุน ความคุ้มทุนนี่ถ้าจะมองมุมมองก็อาจจะ สูงหรือว่าการ demand ความต้องการอาจจะไม่เยอะกับการที่จะไปตั้งโรงงาน
อืมครับๆครับ
ผมดูว่ามันอาจจะไม่ cover นะฮะถ้ามุมมองอีกอันก็คือในรถทุกวันเนี่ยที่ใช้ในระบบบ้านเราเนี่ยบางชิ้นส่วน
ครับ
บริษัทไม่ได้ผลิตเองเขาก็ไปซื้อมาประกอบ
อืมครับๆ
อย่างที่ท่าน ที่ชายพูดเมื่อกี้นะซื้อมาประกอบไม่ว่าจะเป็นลูกปืนมิเตอร์เกจไอตัวเซ็นเซอร์ซึ่ง สามารถที่จะ ซื้อมาประกอบได้ ตัวหลักๆอีกอันหนึ่งก็คือ
ครับ
นอกจากโครงสร้างนะฮะก็คือระบบควบคุม ตัวนี้ก็คือระบบควบคุมอย่างที่อาจารย์pramualพูดเมื่อกี้คือซึ่งจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้ามองมุมมองคือถ้ารถทั่วไปเนี่ย ก็จะมีระบบเหมือนกับรถบัสคันหนึ่ง
ครับ
ระบบเบรกก็คือเบรกโดยทั่วไปก็จะเบรกเป็นระบบ mechanic
ครับ
มีก้ามปูมีผ้าเบรกแล้วก็คือเบรกลมนะครับ
อืมครับ
เบรกลมก็เหมือนกับรถ 18 ล้อ จะมีถังลมจะมีมอเตอร์ปั๊มนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจะทำงาน เหมือนเบรกรถ
ๆครับ
แล้วก็ส่วนอื่นๆ ผมมองดูแล้วประเทศไทยน่าจะนะฮะณวันนี้เรามี BTS อยู่ 23 กิโลกับใต้ดิน 20 กิโล
ครับ
ผมมองว่าอนาคตเนี่ย ความต้องการมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่งนี่แค่เป็นจุดเริ่มต้นฮะ
อืมๆอา ครับ
ณวันนี้ผมเชื่อว่า วิศวกรหรือช่างหรือ ช่างที่มีทักษะในปัจจุบันที่เรามีอยู่ผมเชื่อว่า
ครับ
มีความรู้มีความสามารถค่อนข้างจะใช้ได้ครับ
อืม อืมครับเชิญอาจารย์ครับ
นะฮะ
คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าให้เปรียบเทียบผมขอเปรียบเปยแล้วกันถ้าองค์ประกอบทั้งหมดเลยคิดเป็น 100%
ครับ
อวัยวะส่วนต่างๆองค์ประกอบต่างๆของรถไฟฟ้าเนี่ย เนื่องจากจำนวนมันเยอะถ้า 100% เนี่ยเราอาจจะยังคงณวันนี้นะครับเอาพ.ศ.นี้ละ2552เนี่ย
ครับ
เราคงอาจจะยังไม่สามารถทำได้ครบทุกชิ้น
อืมครับๆ
บางชิ้นส่วนคงต้องยอมรับครับว่ามีผู้ผลิตในต่างประเทศที่มีความชำนาญเพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์ในเรื่องความปลอดภัย เรื่องความทนทานในการใช้งานเรื่องคุณภาพของวัสดุเนี่ยมายาวนานกว่าเรา
ครับ
บางชิ้นส่วนคงอาจจะยังจำเป็นต้องนำเข้า
อืม
แต่ในบางชิ้นส่วนซึ่งเมื่อเทียบสัดส่วนกับภาพโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็อาจจะมีตัวเลขที่น่าสนใจที่คิดว่าถ้าเราสามารถผลิตกันเองได้ในประเทศเนี่ยก็เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกัน
อืมครับๆ
นะครับยกตัวอย่างเช่น อย่างเมื่อกี้นี้ทางคุณทินเนี่ยพยายามจะให้เห็นภาพว่าองค์ประกอบหลักๆของรถไฟฟ้าทั้งระบบเลยเนี่ย ภาพอย่างง่ายที่สุดผมขออนุญาตสรุปแล้วกันนะครับอันดับที่1เป็นเรื่องของระบบราง
ครับ ครับ
จะเป็นรางแบบลอยฟ้าก็ดีหรือเป็นอุโมงค์แบบใต้ดินก็ดีมันก็เป็นเพียงแค่ระบบราง
ครับ
อันที่2ก็คือตัวรถไฟที่ไปวิ่งอยู่บนราง
อืมครับ
ตัวรถไฟเนี่ยจะให้วิ่งแบบของเก่าก็คือเป็นระบบดีเซล
ครับ
ก็ใช้น้ำมัน
อืมครับ
ถ้าเป็นระบบรถไฟฟ้าแบบใหม่ๆก็ใช้ไฟฟ้า
ครับ ครับ
อันที่3ก็คือเป็นเรื่องของ พลังงานไฟฟ้าถ้าเป็นกรณีรถไฟฟ้านะครับที่จะจ่ายให้กับตัวรถไฟที่จะไปวิ่งอยู่บนราง ซึ่งโดยทั่วไปอย่างที่เราเห็นกันในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น BTS หรือว่าเป็นแบบใต้ดิน
ครับ
ก็จะจ่ายกระแสไฟฟ้าไปบนราง
ครับ
ในขณะที่ถ้าเป็นระบบใหม่ๆที่อาจจะได้มีโอกาสเห็นบางท่านอาจจะได้มีโอกาสเห็นแล้วกับกรณีของสายที่ไปสุวรรณภูมิ
อืมครับๆๆ
Airport Link ไฟฟ้าจะจ่ายอยู่เหนือรางจะมีสายไฟเส้นเล็กๆอยู่เส้นหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
ก็มีตัวรถไฟเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งไปเกี่ยวไฟฟ้าที่ว่านั่นเอามาใช้ในการขับเคลื่อนตัวรถไฟ
ครับ
เพราะงั้นชุดที่3ก็คือระบบไฟฟ้าที่จ่ายให้กับรถไฟอันที่4ก็คงเป็นเรื่องของระบบควบคุม
ครับ
ที่ทำหน้าที่ตรวจติดตามการเคลื่อนที่ตัวรถไฟว่าเข้าสถานีตอนกี่โมงออกไปตอนกี่โมงอัตราเร็วเป็นยังไงตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว ถ้ามองจากภาพรวม4ตัวนี้นะครับณมิติปัจจุบันที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมทางสสอ.สนใจเนี่ยคงไม่ได้สนใจไปที่ทุกชิ้นในอวัยวะทั้งหมดที่ผมพูดถึง
ครับ
เราเริ่มต้นไปที่ตัวรถไฟก่อนเพราะว่าน่าจะเป็นระบบซึ่งเรามีอุตสาหกรรมพื้นฐาน
อืม ครับ
รอรับอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม เครื่องกลไม่ว่าจะเป็นผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ทั้งหลายแหล่เนื่องจากเราทำมากันร่วม 30-40 ปีเนี่ย
ครับ
จริงๆมันมีอุตสาหกรรมที่คล้ายๆเยอะมากเพราะงั้นแล้วนั่นคือเราก็เลยเริ่มต้น
อืมครับๆ
พุ่งความสนใจไปที่ตัวรถก่อน
ครับ
นะครับเพราะงั้นพอมองไปที่ตัวรถก็อย่างที่ผมพยายามอธิบายให้ฟังว่าเฉพาะในตัวรถเองก็มีชิ้นส่วนเยอะ
อืม
บางชิ้นยังคงต้องยอมรับว่าคงต้องนำเข้าแต่หลายชิ้นเนี่ยก็แปลว่าผู้ผลิตในเมืองไทยสามารถทำได้
ครับ อืม
ข้อมูลที่เราได้รับการศึกษานะครับผู้ผลิตรถไฟฟ้าหลายแห่งในโลก บริษัทที่ริเริ่มทำหลายแห่งก็เริ่มต้นเคยทำรถทัวร์มาก่อน เคยประกอบ
<chuckles> ครับ อืม
รถขนส่งแบบเดียวกันเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยครับเคยทำมาก่อนเพราะงั้นเราก็มองเห็นว่าจริงๆแล้วผู้ประกอบการในเมืองไทยที่ทำอุตสาหกรรมคล้ายๆแบบนี้
อะฮะๆ ครับ อืม รถทัวร์
ก็น่าจะสามารถทำได้จริงๆก็คือ
อ๋อครับ
มีหลายๆบริษัทที่เราอาจจะพอรู้จักกันเนี่ยนะครับก็มีจำนวนไม่น้อยทีเดียว
ครับ อืมครับๆ
ก็เลยเป็นเรื่องซึ่งน่าสนใจรวมไปถึงเพียงแต่ว่าในชิ้นส่วนหลายชิ้นที่มันยังคงมีความซับซ้อนมันก็ยังอยู่ในสถานะที่คงจำเป็นต้องศึกษาความเป็นไปได้เพิ่มเติมว่าในทางเทคนิคแล้วในทางเศรษฐศาสตร์แล้ว
อืม
ในทางธุรกิจหรือในทางด้านการเมืองหรือแม้แต่ทางด้านนโยบายต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะ สนับสนุนให้เกิดอุตสาหกรรมผลิตสิ่งเหล่านั้นได้มากขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงซึ่งทางสสอแล้วก็สถาบันการขนส่งเนี่ยกำลังเริ่มต้นทำการศึกษา
ครับ
นะครับเพราะงั้นคงใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งผลการศึกษาว่ามันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้อย่างชัดเจนแล้วก็เพื่อจะให้ทางสสอเนี่ยกำหนดเป็นนโยบายแล้วก็ไปส่งเสริมต่อเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งตามแผนเราก็คงประมาณ
อืมครับ ครับ
4-5 เดือน
อืม
5 เดือน
จากนี้ไป
ครับๆ
5
ก็
ครับ
เดือนครับ
ครับก็น่าจะได้ข้อมูลเบื้องต้น
ครับ
มาเผยแพร่ต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับคุณอิทธิชัยมีอะไรเสริมไหมครับในตอนท้าย
ครับในแง่ของ ผลที่เราคาดว่าเราจะได้จากงานวิจัยที่ทางสถาบันการขนส่งจุฬา
ครับ
เป็นผู้ศึกษาวิจัยให้เรานะครับนอกจากที่เราดู ว่าเราควรจะวาง positioning ของประเทศไทยเนี่ยตรงไหนจะทำอะไรได้แค่ไหนแล้วนะครับสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้ก็คือว่าแนวนโยบายนะครับซึ่งแนวนโยบายที่เราจะเดินหน้ากันต่อไปก็ไม่ว่าจะเป็นแนวนโยบายที่จะสนับสนุนทางด้าน
อืม ครับๆ
อุตสาหกรรมในเรื่องของการลงทุนนะครับเราจะมีสิทธิประโยชน์ยังไงให้กับผู้ที่มาลงทุนตั้งโรงงานประกอบนะครับจะมีให้อย่างไรบ้างกับผู้ที่ทำผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆนะครับดูทางด้านของการสร้างบุคลากรเข้ามารองรับนะครับก็คือเราคงต้อง
ครับ ครับ อืมครับ
มีการซึมซับเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ต้องมีการผลิตบุคลากรจากทางภาค
ครับ
สถาบันการศึกษานะครับที่จะป้อนให้กับทาง อุตสาหกรรมต่อไปนะครับ
ครับ
แล้วก็มองเรื่องของกระบวนการที่จะวางระบบของการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามาแล้วก็มีการ
ครับ
manage นะครับมีการบริหารเทคโนโลยีให้มันสามารถจะพัฒนาต่อเนื่องต่อไปได้นะครับ
อืมครับๆ
ส่วนอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของ พวก สาธารณูปโภคสนับสนุนต่างๆ infrastructure ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ
ครับ ครับครับ
ห้องทดสอบนะครับ
อืมครับ
หรือว่า จะมีระบบที่จะรับรองมาตรฐานเมื่อกี้เราคุยกันถึงว่าต่อรถไฟฟ้าเหมือนต่อรถทัวร์แต่เราต้องมั่นใจครับว่า
ครับ ว่าปลอดภัยนะครับ
สิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีมาตรฐานความปลอดภัยเราคำนึงถึงประชาชนผู้ใช้
อืม ครับ
ในระดับที่เป็นที่ยอมรับกันได้ทั่วโลก
อืมครับๆครับ
ทุกคน ขึ้นรถไฟได้อย่างสบายใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นสิ่งสำคัญครับอาจารย์
อืมใช่ครับ น่าจะสำคัญที่สุดนะครับ
เหนือสิ่งอื่นใดตอนจบของเรื่องคือใช้แล้วต้องปลอดภัย
ต้องปลอดภัยครับ
ปลอดภัยใช่ครับถูกต้องนะครับเชิญคุณทินช่วงท้ายนิดหนึ่งครับ
อืม ผมคงมีเสริมอีกนิดนึงอะที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ฮะคือโดยทั่วไปการออกแบบรถไฟนี่ก็จะมี การออกแบบเพื่อความปลอดภัยนะฮะเดินทางสะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นในการออกแบบเนี่ย
ครับ อืม
เท่าที่ดู ประสบการณ์มานะฮะผ่านมาพอสมควรเนี่ย ระบบที่ออกแบบมาแล้วบางอันประเทศไทยอาจจะยังผลิตไม่ได้อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าระบบแคร่เนี่ยคือแค่ถ้าเสริมอีกนิดนึงก็จะมีพวกเกียร์เข้าไปด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าขับด้วยรถขับด้วยไฟฟ้า
ครับๆ
ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นขับด้วยระบบรางที่3ก็คือจ่ายที่ข้างล่าง นะฮะหรือจะจ่ายบนหัวนะฮะ ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญคือจะมีลักษณะเหมือนกัน
ครับ
จะจ่ายไฟด้วย750โวลต์หรือว่าจ่ายด้วย
อืม
24,000 โวลต์พอมาเข้าตัวรถอ่ะตัวรถเนี่ยมอเตอร์นี่จะเหมือนกันใช้ไฟประมาณ
อืมฮะ
400-600 โวลต์
ครับ
ซึ่งระบบพวกนั้นนะเป็นระบบย่อยๆ บางตัวเนี่ยผมเข้าใจว่าประเทศไทยอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่า บางชิ้นส่วนเนี่ยณวันนี้เราอาจจะ ต้องนำเข้าก่อนเพื่อริเริ่มเหมือนกับ
อืมฮะๆ
ค่อยๆค่อยๆเหมือนกับสมัยก่อนที่ อังกฤษจะเริ่มมีรถไฟนะฮะมาจากรถม้าเหมือน
ครับ
เซอร์ไอแซคนิวตันที่ผลิตรถเป็นครั้งแรกเป็น steam เป็นพวก turbine นะครับ
ครับครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นมาณวันนี้มันก็มาพัฒนาถูกพัฒนามาเรื่อยๆและถูกค้นคว้ามาเรื่อยๆและประเทศไทยตอนนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่เราสามารถจะเรียนรู้กันได้เร็ว
อืม ครับ
และก็เรียนรู้กันได้ผมเชื่อเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยณวันนี้ น่าจะริเริ่มตรงนี้และก็เราเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยมีบุคลากรที่มีศักยภาพนะครับ
ฮะ ครับครับแล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังนิดนึงนะครับว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าพอมีงานวิจัยเรื่องนี้มาแล้วเราจะสามารถทำได้ทุกอย่างทั้งระบบ ทั้งหมดเลยนะฮะอาจจะต้องอย่างที่วิทยากรทั้ง3ท่านได้บอกว่าก็น่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับวันนี้เรื่องราวที่วิทยากรทั้ง3ท่านมานำเสนอครับแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนและน่าจะหมายถึงอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องในประเทศไทยด้วยนะครับต้องขอบพระคุณครับ3ท่านครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.pramual สุธีจารุวัฒนะรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันการขนส่งจุฬาครับคุณอิทธิชัยปัทมศิริวัฒน์เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักนโยบายอุตสาหกรรมรายสาขา1สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมและก็คุณทินใจงามนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไฟฟ้าและเครื่องกลโครงการระบบขนส่งทางรถไฟขนส่งมวลชนที่ให้เกียรติมาร่วมรายการวันนี้นะครับขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ฟังด้วยนะครับที่ติดตามรับฟังรายการจุฬาวิจัยครับยังไงสถาบันการขนส่งน่าจะมีเรื่องราวดีๆในลักษณะนี้มานำเสนอนะครับอยากให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามรายการจุฬาวิจัยแล้วก็รวมไปถึงสถาบันการขนส่งด้วยครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสวัสดีครับ